นิดนึงนะครับไฟแดงไก่ป่า พ.วิเศษยิมนายเศรษฐพงศ์ เขาตะพูนะครับ23 ปีจากจังหวัดขอนแก่นดีกรีนี่แชมป์มวยรอบใหญ่เลยนะครับ CP เงินล้านใช้22 ปอนด์ครับหัวหน้าคณะ มีเสียหนุ่มที่นี่ muaythai ครับเป็นผู้จัดการได้รับการสนับสนุนจากท่านมรกตแล้วก็เพชรดำโอ้ยเพชรมรกตหารพอหลักบุญครับนายสิทธิชัยคำหลอม23 ปีจากอุบลราชธานีครับนักชกในดวงใจแหมแชมเปี้ยนดาวดังเลยครับก็คือปังครับ52 ครั้งชนะ3
มีปรีชาสาวิกันชนินเทพสุพรรณและก็ศาสตราสุภาใสครับเพราะว่า3ครั้งที่ผ่านมามันเร้าใจแหละครับแม้ว่าไก่ราชดำเนินครับแล้วก็หนล่าสุดที่เจอกันที่รังสิตนะครับ16 กันยายนเลยนะครับนี่มาเจอกันที่ราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนน้ำเงินนี่อยู่ขอนแก่นพอหลักบุญโอ้โหขา
สารที่ขอนแก่นนี่ก็เบอร์ต้นเลยครับพอหลักบุญ อ๋อหมดยกแรกก่อนพักกันก่อนคู่เดียวครับ แหมอันตสินก็มอบให้เพชรทวีชัย บาดเจ็บใต้คางแล้วครับ นี่ครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับแอนตาซินก็4 เข็มนะครับ4 เข็มในการชกกับสะเดาทองนุ้ย4มุมเมืองครับ 2,000 บาทรับไปเลยจากแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดที่มาโดยตลอดตอนนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ นี่ครับแล้วก็นี่รางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้จากคัดพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัดจัดให้
นะครับไก่ป่านี่เป็นไก่ของ CP ด้วยนะครับเอาหมัดมา ปฏิหาร
ไก่ป่ามาเดินเข้าไปหาเรื่องชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับโอ้แต่ว่าปาฏิหาริย์ค่อนข้างทำงานหนักเลยนะคุณออสแม่หลายคู่เลย
โอ้ยโดนศอกเอามาเอาเหนียวเหนียวเหนียวครับเหนียวเหมือนไก่บ้านหรือเปล่าครับโอ้โหโนก็จะเดือดแล้วครับยังเดินเหมือนเดิมล้วงท้องอ้าวหมัดแยบ แกเดินเดินต่อยหมัดหมดยกที่
ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดซึ่งยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ต้องขอบพระคุณนะครับท่านในห้างวินัยวีระพุชชงครับบริการว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดและออนิวมิตซูบิชิไททันขอขอบพระคุณครับ
รู้เหตุผลยังครับทำไมโอ้ยหล่นเลยครับป้าหลับกลางอากาศครับ
เป็นกำลังใจให้กับนักชกคู่เอกที่แพ้ภายใน3ยกคาทัดพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจังหวะ super slow ครับว่านี่ครับโอ้ยศอกซ้าย หลับแบบมาตัวยังไม่ถึงพื้นเวทีก็หลับแล้วครับโอ้โห นี่ครับ เต็มเต็มเต็มเลย